ว่าไปได้ข้อมูลเชิงลึกมาแล้วก็รู้ว่าพระเสพยากันเยี่ยวม่วงกันเป็นแถบเลยปลอมตัวเป็นเด็กวัดในที่สุดไปเคาะห้องแล้วก็ตรวจสอบจับกุมดูเหตุการณ์ครับ
นักข่าวมา นี่หลวงพี่โอ นักข่าวมาแล้วนี่นะตำรวจมีหมายนะหลวงพี่
ไม่ได้เดี๋ยวแม่ฆ่าตัวตายแน่
อืม
ไหนมา
รถดูโทรศัพท์
เออน้อง
มีอะไรหรอกพี่
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อคุยกับผมดีๆนะ
เฉยๆดิทำไมอยู่ไม่
ไม่ถ้าผมค้นเจอเดี๋ยวผมเอาหมายมาด้วยนะ
มันคับแคบไปหมดเลยท่านอยู่กันยังไงวะเนี่ยขยะเต็มหมด ไฟ
ตัวดูดก็มีนั่นไง
เดี๋ยวเขาคุยมองเฉย
ถ้าหลวงพ่อคุยไม่ตรงนะ
หลวงพ่อเถียงด้วยเห็นไหมครับ <coughs> ตำรวจเคาะประตู เปิดประตูครับหลวงพ่อเห็นไหม
เปิดกุฏิหน่อย
ตำรวจมีหมายค้นศาลอาญามีนบุรี <coughs> นะครับตำรวจชุดสืบนครบาลสามนำกำลังเข้าไปตรวจสอบและจับกุมตัวปรากฏว่าพระกัมพูชาสองรูปไม่มีใบสุทธิพระไทยสามรูปมีใบสุทธิครบแต่ว่าหนึ่งในนั้นพระไทยที่ชื่อว่าพระโอบวชมาสิบสามพรรษาถูกจับยาไอซ์สี่ถุงหนักสามกรัมยาบ้าสิบสองเม็ดอุปกรณ์การเสพอีกสามรายการเพราะฉะนั้นก็เลยขอตรวจฉี่หน่อยโอ้โหเยี่ยวม่วงยังปากแข็งอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับเห็นบอกว่านะครับทางด้านเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเขาเอือมระอานะครับบางคนก็บอกว่าพระที่สำนักสงฆ์เนี่ยครับบางทีก็จะไปบิณฑบาตเนี่ยนะขับรถเก๋งไปบินเดี่ยว
อ่าไปบิน
ไปบิน
บินเดี่ยวกลับเข้ากุฏิกุฏิใครกุฏิมันไม่ออกมาอีกเลย
บางคนเนี่ยไปกันเป็นรถปิกอัพเลยนะกว่าจะกลับมาจากบิณฑบาตสิบโมงเช้าเรื่องนี้ครับพันตำรวจโทจำนงประสบสุขมั่งดีรองผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสามก็เลยมอบหมายให้ร้อยตำรวจตรีอนุพงศ์ปัตตถาวโรรองสารวัตรสืบสวนนครบาลสามปลอมตัวไปเป็นเด็กวัดครับ
ตำรวจสายลับนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะหลังจากที่ปลอมตัวไปเป็นเด็กวัดเนี่ยนะคะก็ไปเจอพฤติกรรมของพระแบบนี้นั่นเองค่ะดูสิคือเอาจริงๆนะทางด้านร้อยตำรวจตรีอนุพงศ์ที่ปลอมตัวไปเนี่ยนะคะบอกเขาทำหน้าที่ในการขับซาเล้งให้เจ้าอาวาสไปบินนั่นแหละค่ะบิณฑบาตและช่วงอยู่ในวัดนะต้องทำตัวเนียนๆค่ะตำรวจสายลับบอกเลยนะคะสังเกตพฤติกรรมดูนะคะแล้วก็เจอสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลหลายอย่างของท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดเลยคือบางครั้งพระอ้างนะปวดหลังและทำยังไงดีล่ะจะจ้างผู้หญิงมานวดน้ำมันให้
นั่นไง
แล้วก็จะมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดด้วยในแต่ละวันเนี่ยจะใช้ให้เด็กวัดออกไปซื้อยาบ้าวันละสิบเม็ดซื้อไอซ์มาจำนวนหนึ่งแล้วก็มาล้อมวงเสพร่วมกันส่วนเรื่องการสวดให้พรพระต่างด้าวจะสวดไม่ได้จะเป็นหน้าที่ของพระไทยที่อยู่ด้านหน้านำสวดเป็นหลัก ถึงว่าสิคะญาติโยมก็ถึงบอกไง เอ๊ะมันชอบมาพากลมันแปลกๆนะ ไอตอนที่สวดให้ศีลให้พรเนี่ยเขาจะต้องอะไร วันโนสุขังพระพลังกำพังภายในอะไร
อายุวันโนสุขังพลังยังพูดไม่ได้เลยอ่ะ
พูดไม่ได้เลยเนี่ยแหละเขาก็ถึงสงสัยกันนะคะคือการปลอมตัวเป็นเด็กวัดในครั้งนี้ พระคุณเจ้าท่านแหมก็คือบอกว่าพระวัดอื่นๆนะ บอกเลยบอกอุ้ยปัดกวาดให้มันสะอาดสักทีเถอะ
เออเห็นบอกว่าท่านอนุพงศ์อนุอะไรนะอนุพงศ์นะที่ปลอมตัวไปเป็นเด็กวัดเนี่ยสร้างสตอรี่ชีวิตรันทดถูกไล่ออกจากงานถูกโกงค่าแรงไม่มีกินไม่มีใช้ขอมาเป็นเด็กวัดรับใช้ทุกท่านแลกข้าวกินประทังชีวิตนั่นแน่ได้ข้อมูลเชิงลึกมาเพราะฉะนั้นครับพระโอตอนนี้เป็นอดีตพระแล้วนะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วเสพด้วยในขณะเดียวกันพระกัมพูชา ถูกตะเพิดกลับประเทศตัวเอง
เอออันนี้ต้องขอบคุณเลยนะคะชาวบ้านค่ะที่เวลาเขาตักบาตรเนี่ยเขาก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไมพระมีพฤติกรรมแปลกๆแล้วเวลาสวดให้ศีลให้พรก็สวดแบบมั่วๆค่ะเออสวดเหมือนไม่ได้รู้บทสวดเลยนะคะฟังแล้วคนพุทธบอกสะดุดหูเหลือเกิน